สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็อยู่ในคลิปแกล้งพี่เคนกันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราก็จะมาแปลงร่างเป็นน้องวันพุธหรือว่าน้องเวนส์เดย์ไปแกล้งหยอกพี่เคนกันก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาแปลงร่างเป็นน้องอีนิดซินคราไปช่วยแจก Rainbow Friend ให้พี่เคนด้วยนะโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจ้า เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาแปลงร่างเป็นโกเลม rainbow กันก่อนนะแล้วก็ไปแกล้ง bad bad ใส่พี่เคนนะ แต่ว่าคุณโกเลมเนี่ยเขาต้องเป็นคนดีปกป้องหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ ไอ้นั่นไงอยู่นั่น ถ้าเราแบบว่าให้ไก่เขาเนี่ยเขาจะชอบหรือเปล่านะ เอาไก่ไปเยอะๆไก่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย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 ไก่มาจากไหนเนี่ยโอ้โหเต็มเลย น้องไก่โอ้โหมาจากไหนเนี่ยโอ้โหนุ่มนิ่มไปหมดเลย
เยอะดีมาก
ตายแล้วโอ้โหรอบบ้านเลย เขายังช่วยนะที่บนหลังคาไม่มีนะโอ้โหข้างล่างอะไรมันเต็มไปหมดเลยอ่ะเอาเฮ้ยอันนี้มาอะไรว้า ไก่บุกโอ้โหอะไรเนี่ยไม่ไก่มันขึ้นมาเต็มหลังคาเลยนี่พวกไหนมาได้ไงเนี่ยมาจากไหนกันโอ้โหข้างล่างซ้ายขวาหน้าหลังมีเต็มไปหมดเลย
รู้สึกว่าบาปกรรมยังไงก็ไม่รู้ที่แกล้งพี่เคนเนี่ย
โอ้โห ตายแล้วว่ะเฮ้ยแต่ก็มีของกินดีนะเฮ้ยไม่ต้องทำฟาร์มเลย
อ๋อเห็นแกกินนี่นะ
หนีไปข้างล่างดีกว่าโอ้โหแน่นเกินไปไหมเนี่ย
ไม่ออกหรอก
โอ้ยโอ้ยออกไม่ได้เฮ้ยติด
เดี๋ยวปลูกพุ่มไม้ให้นะ
เฮ้ยนี่มาอะไรเนี่ยเฮ้ยใบไม้มาจากไหนเฮ้ยนี่นี่เลยต้นไม้มันงอกในแถวนี้เอาเฮ้ย
งอกอีกงอกอีก
เฮ้ยนั่นมันโกเลมเรนโบว์นี่นะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเกิดมาไม่เคยเห็นเลยอ่ะหน้าตาแปลกจุงเฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยอะไรอะไร
ไม่พอไม่พอ ก็เห็นซะสิ เอ้ามาจากไหนเนี่ย
ตุยเลยอ่ะ
เจ้าซอมบี้ ไอ้เจ้าทหารซอมบี้นายกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอ นายมาได้ไงอ่ะเฮ้ยเราต้องปกป้องพี่เคนดิเดี๋ยวนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะใครมาฆ่าพี่เคนน่ะ
พี่เคนอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ
ตัวอะไรอะตัวอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันซอมบี้เหรอมันมีกอเหล็กด้วยอ่ะ
ระวังระวัง เดี๋ยวฉันจัดการให้ นายไม่ต้องห่วง
อุ้ยหน้าตาเถื่อนจุงเอ้ยคุณโกเลมคุณโกเลมอุ้มมันไปแล้วเหรอ
ฉันมีพลังจิต ฉันช่วยนายได้ชุดไปเลย
เอาเฮ้ย โอ้โห มันป่าไปนู่นเลย <laughs> อุ้ยขอบคุณนะคุณโกเลมโอ้โหนายต้องเป็นเทพผู้พิทักษ์หมู่บ้านแน่ๆเลยโอ้โหดูสีสิ
ใช่แล้วฉันมาเพื่อช่วยนายนะ
ลากพี่เคนไปไหน ว้าวอุ้ยพาพี่เคนมาเก็บของได้เหรอโอ้โหขอบคุณนะพี่เคนเดินเก็บเองก็ได้นะ
<laughs> อยากช่วยอยากช่วย
เฮ้ยตรงนั้นก็มีอ่ะนั่นเพื่อนนายเหรอโอ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยมันรุนแรงจุงเบย
<laughs> เอาเนื้อไก่สดปะ จะได้มีของประทังชีวิตนะ
ลองอกในนึกว่าของหายหมดแล้วอ่ะ
จะได้ไม่อดอยากนะ
นี่เพิ่งเริ่มเกมเองอ่ะแป๊บเดียวอยู่ดีก็ตุยเย่เลยอ่ะไอ้นี่คุณโกเลมกินส้มเปล่านี่ก็ตรุษจีนแล้วนะมีขนมเทียนขนมเข่งให้กินเปล่า
โอ้ยมันเลยเทศกาลตรุษจีนไปแล้ว
กำลังอยากกินเลยอ่ะแถวนี้หาซื้อไม่ได้เลยอ้ออุ้ย
ขนมเทียนกับขนมเข่งอะเขาไม่ทำแล้ว
ไม่มีเหรอไม่มีก็บอกกันดีๆก็ได้เอวทำไมต้องรุนแรงด้วยเนี่ย
เมื่อวานมันวันเที่ยว <laughs> วันนี้มันไม่ใช่วันเที่ยวแล้วนะ เมื่อวานเขาเพิ่งเที่ยวกันไปนะ
อุ้ยนายมีเพื่อนมาด้วยเหรอเอาเฮ้ยเฮ้ยน้ำพี่เคนเดี๋ยว
เราเปลี่ยนเป็นน้ำเรนโบว์ลาวาดีกว่า
เอาเฮ้ย โอ้โหน้ำอะไรมันสวยจังขอว่ายน้ำหน่อยดิว้า เฮ้ยตายเลย
<laughs> มันคือลาวาลงไปทำไมล่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะทีเดียวตายเลยเหรอ
เฮ้ย รู้สึกบาปกรรมยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห นี่คุณโกเลม
ที่แกล้งพี่เคนแบบเนี้ย
พี่เคนของหายหมดอีกแล้วอ่ะ
<laughs> แต อ๋อไม่ต้องร้องไห้นะโอเอโอเอ
ของหายหมดเลยโอ้ปลามาเก็บของอีกแล้วของกระจายหมดเลยมีของหายบ้างไหมเนี่ยบ้าไปแล้วนี่มันน้ำอะไรเนี่ยนายเอามาวางใส่แปลงผักพี่เคนทำไมเนี่ยโอ้
พามาเก็บของแล้ว เอามันคือน้ำลาวาไง
ตายแล้วอ่ะแล้วตอนพี่เคนเก็บซีเก็บหวีดเนี่ยถ้าพี่เคนตกลงไปมันก็ตายดิ
แล้วใครให้นายลงไปอ่ะ ลงไปทำไมเนี่ย
โอ้แต่สีมันสวยจังเลยนะแต่อยากเข้าไปอยู่ใกล้ได้ไหม
เอ้ยลงไม่ได้อันตราย
โอ้ยไม่เอาเอาน้ำพี่เคนคืนมาไม่เอาอะไรโอ้โหไก่ยังตายเลยเฮ้ยไก่ที่เดียวตายเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวทำให้ดู น้ำไก่ก็ตกลงไปก็ตายได้นะ
โอ้โหมันแรงขนาดนี้เนี่ยไม่ทันเลือดลดเลยทีเดียวตายโอ้โหตัวนี้ก็ตาย
นี่ไง ม
เดี๋ยวัไม่เอาโอ้ยหมู่บ้านอันตรายเกินอย่างนี้ไม่เอาเอาน้ำธรรมดา
นคือลาวาไง น้ำธรรมดาไม่มี
ทำอะไร ว้า น้ำทะลักเรนโบว์ทะลักครับโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาดูก่อนดี มันออกจะสวยนะ
โอ้ยเกือบไปถ้าตายตรงนั้นแล้วของหายหมดแน่เลย
เฮ้ยไม่น่ารีบไปเลย มาดูก่อนก็ไม่ได้ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นเวนส์เดย์ก่อนนะคะ ไปป่วนพี่เคนแบบ bad bad กันก่อนนะ ต้องเป็นผู้หญิงทรง bad สิกลายร่างเป็นเวนส์เดย์แล้ว ซึ่งเราเนี่ยเคยแปลงร่างเป็นเวนส์เดย์แล้วก็ไปแกล้งพี่เคนมาแล้วนะ แต่ว่าอีกสักพักที่เราแกล้งพี่เคนเสร็จนะคะ เราก็จะแปลงร่างเป็นอีนิดซินแคลร์ต่อเลยเนาะ แต่ว่าถ้ามีซินิตอินแคลร์เนี่ย ก็ต้องมีเวนเดย์ด้วยใช่ไหมขาดกันไม่ได้สองคนเนี่ยเขาเป็นคู่หูกันนะ เขาเป็น roommate กัน
ดูสิ ฟาร์มพี่เคนพังหมดเลยอ่ะไอ้โกเลมบ้าเมื่อกี้มาทำฟาร์มพี่เคนพังแล้วไปไหนแล้วเนี่ยเอาเฮ้ย
นายโทษโกเลมเหรอ
เวนเดย์นี่เธอมาอีกแล้วเหรอมาทำไมแถวนี้เนี่ยในหมู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับเธอนะเอาไก่มาทำไมอ่ะโอ้โหเต็มเลยว้า
ไอ้ไม่ได้เมื่อกี้นายโทษฉันเหรอ
เฮ้ยอย่าแกล้งไก่อย่าแกล้งไก่โอ้โหมันบาปกรรมไม่ได้แกล้งไก่เนี่ย
นี่แน่ ไก่เหินฟ้า
ไก่บินหมดแล้วเดี๋ยวมันก็ตกมาตายหรอกโอ้โหมี
<laughs>
slow falling ด้วย
ไก่เขาบินได้
เฮ้ยลูกไก่กลับมาแล้วกลับมาเอาเฮ้ย
นายไม่รู้เหรอ ว่าไก่เขามี slow flying อ่ะ
ไปอีกแล้วเดี๋ยวทำอะไรของเธอเนี่ยเวนเดย์โอ้โหทำไมเธอเกรียนอย่างนี้เดี๋ยวก็นี่ตีเลยนี่ปาไข่ไปเลยนี่เนี่ยเด็กไม่ดี
เฮ้ย นี่นายปาไข่ไก่ใส่ฉันเหรอ
เด็กไม่ตีต้องตรงโทษด้วยไข่นี่เนี่ยเอาไข่ไก่ไป
เฮ้ย
โอ้โหอุ้ยเจ็บจุงนี่แน่นี่แน่
รู้หรือเปล่าว่าไข่ไก่มันแพงแค่ไหนอ่ะ เอาของกินมาปาเล่นกันได้ไงเนี่ยรู้เปล่าว่ามันแพงอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่มันอะไรอ่ะเฮ้ยแมงมุมเหรอเฮ้ยขนลุกอย่าเข้ามา
ฮะ เอาแมงมุมป่ะ เพราะว่ามันน่ารักดีออกแมงมุมเนี่ย
เฮ้ยไอ้แมงมุมตัวใหญ่ก็มานี่แน่
แมงมุมมันออกจะน่ารักนะ
นี่แน่ นี่แน่นี่เลย อุ้ยไอ้ตัวเล็กมันกัด
ฆ่าแมงมุมเขาทำไมอ่ะ
โอ้ไอ้ตัวเล็กมันกัดได้ด้วยเหรอโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยแมงมุมอะไรกันเนี่ยตัวนิดเดียวเอง
ไอ้เขาว่าแมงมุมมันสวยดีออกนะ
อย่าตามมา อย่าตามมาโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมีเสน่ห์นะแมงมุมเนี่ย
นี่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 โอ้ย
นายไปฆ่าลูกแมงมุมทำไม
ไอ้แมงมุมบ้านี่แน่นี่แน่นี่เลย
เอ้ย
นี่เวนเทนี่มันสัตว์เลี้ยงของเธอเนี่ยเธอปล่อยมันทำไมเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยมันกัดพี่เคนด้วยนะ
นายนี่ ชั่วร้ายจริงๆเลย <laughs> เขาเป็นเพื่อนของฉันนะพวกแมงมุมน่ะ
โอ้เต็มไปหมดเลยอ่ะเอ้ยขนลุกเลยโอ้โหเต็มเลยไม่เอา
นี่นายนี่ใช้ไม่ได้เรื่องเลย
ในที่สุดก็หมดสักทีโอ้ยยังไม่หมดอีกนี่เลย
<laughs>
เยอะเกิน นี่เธอไม่รู้หรอว่ามันบาปกรรมเนี่ยมาแกล้งม็อบแถวเนี่ยนะฮะแล้วมาแกล้งพี่เคนด้วยนรกจะกินหัวนะ
โอ้ย
ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
อะไรของพี่เคนเนี่ย
หาของต่อดีกว่า
ทำให้เขารู้สึกผิดเลยนะ <laughs> โอเคไปดูเขาอีกรอบนึงดีกว่าก่อนที่เราจะแปลงร่างเป็นซินิตอินแคร์นะ
เนื้อไก่มันก็เยอะเกินไปเนี่ยจะไปเก็บบ้านกันดีไหมเนี่ย
ทำลายบ้านก็จะดีนะเราจะได้สร้างบ้านเรนโบว์ให้เขานะ
ของกินเต็มบ้านเลยโอ้ยดีจุงเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาไดนาไมต์ไป
ว้า เฮ้ยจะทำไมว้าโอ้โห นี่ไม่เหลือเลยบ้านพี่เคนโอ้โห
อ๋อแหลกเลยบ้านโบเลย
เหลือแต่ไก่ โอ้ไม่ ดูดิเมืองพี่เคนหายหมดเลยไม่ได้แค่หายแค่บ้านนะหายทั้งเมืองเลยโอ้โห
อาน่า เขาว่ามันสวยดีออก
อยู่ไม่ได้แล้วบ้านนี้เนี่ยโอ้ไม
ไหนดูสิมันคือศิลปกรรมเลยนะ
่ กุ๊กไก่เราไร้บ้านอีกแล้ว <laughs> ว่าแล้วว่าเจอเวนเดย์ดวงมันต้องไม่ดีแน่เลยอ่ะโอ้ยล่วงอีก
อะไรนะ เมื่อกี้นายว่ายังไงนะว่าฉันน่ะเป็นตัวซวยเหรอ
ว้า โอ้ติด นี่เธอเวนเดย์นี่วันหลังไม่ต้องมาเจอกันแล้ว
พูดจาไม่เข้าหูอีกแล้วนะ
นี่มาปาไข่ใส่
เอาป้าใครไปอีก
ไม่ ไปเลยไปเลยดูดิบ้านพี่เคนหายหมดเลยอ่ะแล้วของที่พี่เคนเก็บไว้ในกล่องทั้งหมดหายเกลี้ยงเลยอ่ะ
อาน่าเดี๋ยวเขามาช่วยเอง
เอาเฮ้ยจะหิ้วพี่เคนไปไหนเดี๋ยวอ๋อโอ้ยเจ็บโอ้โห
ไปอยู่ตรงนู้น
โอ้โหตกภูเขาด้วย
ไปอยู่ตรงนู้นก่อนโอเคตอนนี้ล่ะจังหวะนี้เลย
ไหนไปไหนแล้ว
เราจะแปลงร่างเป็นน้องอีนิดซินแคร์กันนะคะนี่ไงเราก็ทำโมเดลของน้องอีนิดซินแคร์ออกมาใหม่แล้วค่ะซึ่งน้องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมาป่าฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะเพราะฉะนั้นชุดนะคะก็จะเป็นชุดแขนยาวไหมพรมแบบนี้กระโปรงแบบนี้แล้วก็ผมของเขาเนี่ยก็จะย้อมไฮไลท์นะคะเป็นสี
อยู่ไหน
rainbow pastel เหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นน้องหมาป่าแนวฟรุ้งฟริ้งนะคะดูที่มือของอีนิดดินี่เขาทาเล็บมาด้วยนะทาเล็บสี rainbow ด้วย
ดิของหายหมดเลยอ้าวเฮ้ย
นี่น่ารักเปล่า
ใครอ่ะ เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆไฮไลท์ผมแบบนี้น้องอินิกเหรอเฮ้ยนี่เธอเป็นเพื่อนของเวนเดย์อ่ะเวนเดย์ไม่อยู่แถวนี้แล้วดูดิเขามาเกณฑ์ใส่บ้านพี่เคนแล้วเขาก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
เป็นไงสวยไหม
นี่เธอจะตามหาเวนเดย์เหรอ
ผมของฉันสวยไหม
มาทำอะไรแถวนี้อ่ะโอ้โหดูเสื้อสิโอ้โหมีกระโปรงด้วยโอ้สวยจุงนั่นรองเท้าเธอเหรอเนี่ยโอ้โหว้าวเห็นแล้วใจละลายเลยน่ารักกว่าน้องเวนเดย์เยอะเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าคุณผู้หญิงครับคุณมาทำอะไรแถวนี้เหรอครับถ้าจะมาเที่ยวแถวนี้แถวนี้ไม่เหลือที่เที่ยวแล้วนะครับบ้านพี่เคนทั้งบึ้มไปเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อก็จะมาช่วยยังไง นายมาชวนนายไปเต้นไงเราชอบเสียงเพลงเหมือนกันใช่ไหม
กำลังจะสร้างบ้านใหม่อะ ถ้าจะมาบ้านพี่เคนยังไงรบกวนรอแป๊บนะครับดูดิไม่เหลืออะไรเหลือแต่กุ๊กไก่อะ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะช่วยสร้างบ้านให้นายเอง
แล้วนี่เธอพากุ๊กไก่มาทำไมเยอะแยะเนี่ยกุ๊กไก่พวกนี้เวนเดย์เขาพามาด้วยดิเต็มไปหมดเลยอ่ะเอาเฮ้ยจะรับพี่เคนไปไหนเดี๋ยวโหตัวแค่นี้ทำไมแรงเยอะจุงดูดินี่ไงที่เวนเดย์เขาพังบ้านพี่เคนไว้อ่ะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะดูดิ
เดี๋ยวฉันจะเนรมิตบ้านให้นายเองนะไม่ต้องห่วงนะ
โอ้จะอยู่ก็อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะสงสัยต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วมั้งเนี่ย
อาน่า
พูดแล้วมันเศร้า
ไม่ต้องห่วงนะ
เล่าแล้วก็ไม่ขำ
<laughs> โอเค
กุ๊กไก่พวกนายอยู่แถวนี้ไม่ได้นะ
เราเริ่มจากเทคอนกรีตสีชมพูก่อนเลย
แถวนี้ไม่มีใครอยู่แล้วอ้าวเฮ้ย
เพราะว่าเขาชอบสีพาสเทล rainbow ใสรุ้งนะ
นี่เธอกำลังสร้างพื้นให้พี่เคนเหรอเฮ้ย
ทำเป็นพื้นสีชมพูดีกว่า
ว้าวสวยจุงเบยว่าแต่ว่าเราจะทำทำไมแถวนี้พี่เคนเราจะย้ายบ้านแล้วนะแถวนี้มันอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ต้องย้ายหรอกอยู่ด้วยกันที่นี่นี่แหละ
ดูดิมันอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยน้ำเปลี่ยนเป็นบล็อกโอ้โหมากันเต็มเลย
อาจจะเมาๆนิดนึงนะ
โอ้โหว้าว
แต่ว่ามันต้องเทคอนกรีตลงไปอะนะ
สุดยอดเลยอย่างนี้มันก็อุดพื้นถึงข้างล่างเลยสิอย่างกับทำฟันเลยนะ เออนี่อีนิกเธอเป็นหมอฟันเหรอ
ขนาดนั้นเลยไม่ใช่ฉันเป็นหมาป่านายไม่รู้จักฉันละสิ
โอ้ว้าวแต่มันจะมึนหน่อยนะโอ้โอ้โอ้แย่แล้วโอ้โหดูสิในที่สุดแล้วก็มีพื้นเรียบๆแล้วโอ้โหเรียบแป้เลย
เป็นไงสวยไหมสวยไหม
สุดยอดไปเลยอ่ะเธอว่าแต่ว่าเธอทำลานกว้างทำไมเหรอ
สีพาสเทลเลยนะ <laughs> ก็จะทำบ้านให้นายใหม่ไง
จะทำอะไรแถวนี้อ่ะ เฮ้ยนั่นมาอะไรนะ
นี่พื้นบ้านของเรา
โอ้โหนั่นมีอะไรกันเนี่ยโอ้ยมันสีฟรุ้งฟริ้งสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหมันจะลายตาหน่อยนะโอ้เริ่มเมาเริ่มเมาโอ้โหนี่มันบ้านในดิสโก้เทคเนี่ยโอ้โหนี่อย่าบอกนะว่าเธอกำลังจะสร้างบ้านให้พี่เคนเหรออ๋อนี่เธอมาสร้างบ้านคืนให้พี่เคนเพราะว่าเพื่อนของเธอมาทำบ้านพี่เคนพังใช่ไหม
สีเรนโบว์พาสเทลปะล่ะ ใช่ บ้านเรนโบว์ด้วยนะ ขอบอกว่ามันคือบ้านนะ
อุ้ยน้ำตาจะไหล
ไม่ใช่ดิสโก้เทค
โอ้โหแต่ว่าบล็อกมันลายตามากเลยนะ <laughs> ถ้าจะใช้บล็อกที่มันธรรมดากว่านี้จะกรุณามากเลยนะ
อ้าวก็มันเป็นบล็อกเรนโบว์มันก็ต้องเป็นสีแบบนี้ดิ
เห็นแล้วเวียนหัวสุดๆเลยอ่ะ โอ้ยอย่างนี้ตอนกลางคืนจะนอนไหวไหมเนี่ยนึกว่าอยู่ในเทคกันเนี่ยโอ้ตายแล้ว
<laughs> อันนั้นก็เกินไป
นั่นอะไรอ่ะหลังคาแล้วนะโอ้โหหลังคามันสีฟุ้งฟิ้งกว่าแพงมากอีกนะตายแล้ว
เขาบอกว่าหลังคาสีสวยมากเลยนะ
อย่างนี้หาบ้านเจอนะมองเห็นตั้งแต่100 เมตรเลยนะ
ดูบล็อกกระจกสิ
เอ้ยแล้วประตูอ่ะพี่เกณฑ์ออกไม่ได้
บล็อกกระจกจะเป็นสีเรนโบว์เลยนะ
ไม่เห็นมีประตูเลยอ่ะออกไงอ่ะ
อ๋อประตูเหรอโตด
อ๋อทางนี้เหรอ
อ๋อประทานโทษพอดีลืม
ว้าวโอ้ตรงนี้เหรอทำประตู 9 บล็อกเลยเหรอ
เอาเป็นประตูเหล็กปิดเปิดเองได้ดีกว่านะ
ว้านี่มาอะไรกันเนี่ยโอ้โห
เป็นไงเป็นไงไฮเทคเปล่า
สุดยอดเลยทำไมประตูมาอลังการขนาดนี้นะเนี่ยนี่น้องอินิกน้องไปเอาประตูอย่างนี้มาจากไหนเนี่ย
ไม่บอกหรอกให้งง
อุ้ย มีเตียงด้วยเหรอโอ้โหนุ่มนิ่มเลยเฮ้ยเตียงคู่ด้วยเตียงคู่อย่างนี้อย่าบอกนะว่าเธอจะมาอยู่กับพี่เคนนะโอ้โห
ใช่ เตียงสำหรับนายโดยเฉพาะเลยนะ ตึงตึงกระดึงกระดึง <laughs>
สวยจุง
ใช่แล้วเราต้องอยู่ด้วยกันนะ
ว้าวขอบคุณนะโอ้โหใจฟูใจละลายเลยอ่ะเฮ้ยมีเก้าอี้2ตัวด้วยเฮ้ยหรือว่าน้องอินิกจะมาขอพี่เคนแต่งงานเหรอ
มีโต๊ะดินเนอร์ด้วยนะ แล้วก็มีเค้กให้กินด้วยนะ
โอ้ว้าวดูสิมีขนมเค้กด้วยโอ้ยเขินเลยอ่ะเฮ้ยนี่ถ้าจะมาอยู่กับพี่เคนยังไงเราต้องมั่นกันก่อนนะว้าเอ้ยหัวกะโหลกไม่เอาหัวกะโหลกหัวกะโหลกไม่เอาไม่เอาน่ากลัวโอ้ยขนลุกเลย
นี่มีนี่มาฝากด้วย หัวกะโหลก skeleton สีเรนโบว์เลยนะ เราที่ขาดไม่ได้เลยเราชอบเสียงเพลงเอาไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่ใช่อันนี้วางผิด
จะเอามาทำไมอีกเนี่ยโอ้โหตัวหัวเตียงแน่นอนแล้วฝันร้ายนะ
<laughs> นี่มันต้องมีวิทยุเซนเซอร์เรา
ว้าว อุ้ยโอ้ยอย่างนี้ต้องแดนซ์หน่อยแล้วเยอะ
ถึงแม้จะไม่มีลำโพงแต่ว่าวิทยุเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ
เยอะ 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 นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็เต้นได้นะ
เราต้องเป็นคู่หูปาร์ตี้กันทั้งวันทั้งคืนแน่ๆเลย
เราต้องแดนกันทั้งคืนเลยโยโยโย
โอ้โห แค่คิดก็มีความสุขแล้วขอบคุณนะน้องอินี่
อ่ะ เอาไปให้
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะ
นี่มันกระดูกสายลุงเหรอไม่เอา
ไว้เป็นที่ระลึกไง
เอาไปทำไมพี่เคนไม่ใช่หมาพี่เคนไม่กินกระดูกหรอกเอาไปไม่เอา
<laughs> เอาไม่กินกระดูกเหรอ
เอาไว้แท้เองดิเธอเป็นหมาไม่ใช่เหรอให้พี่เคนทำไมอ่ะเฮ้ย
ฉันไม่ใช่หมาฉันเป็นหมาป่า
ว้าวนี่มันเกาะสายลุงเหรอเนี่ยโอ้โหยังสวยเลย
มันคือแร่เรนโบว์นะ
โอ้โหนี่บ้านมันยังฟุ้งฟิ้งไม่พอเนี่ยโอ้โหดูเกาะสิดูดาบสิโอ้โห
เป็นไงของขวัญจากฉัน
ตายแล้วซอมบี้เห็นแล้วตกใจวิ่งหนีหมดป่าเลยนะ
นี่ฉันอุตส่าห์ช่วยนายเลยนะ
ว้าวขอบคุณนะน้องอีนิกโอ้โหสุดยอดเลยอะ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยเราจะกลายร่างเป็นหมาป่านะ
โอ้โหชีวิตดีดีว่าแต่ว่าตอนนี้มันก็กลางคืนดึกมากแล้วนะพบค่ำก็คำเพลงก็หลับดีกว่า
แล้วก็จับพี่เคนมากินเลย เดี๋ยวนะตื่นได้แล้วนี่นายจะนอนนานไปีถึงไหนเนี่ยเฮ้ยนี่นายนอนหรือว่านายซ้อมตายเนี่ยเอ้ยตื่นได้แล้ว
ฟร สบายจุงเบย
ท่าทางเขาจะซ้อมตายจริงๆนะเนี่ยนี่กลายเป็นเจ้าชายนิทราแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เตียงนุ่ม เอาเฮ้ยเฮ้ยเตียงหาย
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
เอาเฮ้ย มาหมาป่ามนุษย์หมาป่า
ฉันคือมนุษย์หมาป่า
โอ้มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วน้องอินิกไปไหนอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากลางคืนน้องอินิกเขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเหรอว้า
ใช่แล้วฉันคือมนุษย์หมาป่า
อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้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 ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้โหตายแล้วว่ะโอ้โหติด
เสียดาย ไม่มีขนสีชมพู
เฮ้ย นี่เธอเป็นหมาป่าปล่อยยายแมงมุมได้ไงเนี่ยเอ้ยไปพี่เคนไปนะโอ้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 พี่เคนไม่อยากแต่งงานกับมนุษย์หมาป่าเดี๋ยวใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้โหสาวๆที่มาหาพี่เคนแต่ละคนนี่ไม่ปกติทั้งนั้นเลยโอ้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 สะอึกแล้วอ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยเจอที่ดุกับน้องเวนเดย์ก็เธอนี่แหละโอ้อีนิกอ๋อไปพี่เคนไปโอ้โอ้โอ้จมเดี๋ยว
ปล่อยพิษได้ด้วย ทำได้หลายอย่างนะ นายบอกว่าไม่ปกติเหรอ ถ้าอย่างนั้น นายชีวิตหาไม่แน่นอน ลงไปอยู่ในหลุมซะ
ไอ้ยังไม่ตายพี่เคนยังไม่อยากถูกฝังเดี๋ยวพี่เคนยังไม่ตายปล่อยพี่เคนไปนะโอ้โอ้นี่อะไรเนี่ย
ฉันจะต้องเล็งนายอย่างนี้จิ้ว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 
โอ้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 
อย่างนี้เขาเรียกว่าตายสงบศพสีชมพู จิ้ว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 รู้สึกบาปกรรมยังไงก็ไม่รู้แกล้งพี่เคนบ่อยๆเดี๋ยว แต่ไม่เป็นไรหรอกสนุกดีอ่ะก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็เล่นแกล้งพี่เคนแปลงร่างเป็นอีนิกซินแคลร์ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเวสเตย์กับอีนิกแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเนี่ยเล่นเกม Minecraft ไปนะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย